สวัสดีครับผมเพชรเมจิกนะครับผมตอนนี้ครับเราอยู่ที่ตลาดเซฟวันนะครับ เราอยู่กันที่ร้านออสโคราชอะไหล่นะครับผมอ่าตอนนี้ครับเราเจออะไรเนี่ยดูคติหรือเปล่าครับรุ่นอะไรครับเนี่ย
ปกติน้อยครับ
ดูคติน้อยหรือว่า demon ใช่ไหมครับผมพูดเดี๋ยวพูดดังๆหน่อยนะครับ
demon ครับ ครับผม
อ่าอันนี้เป็นเจ้าของนะครับ สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ครับ สวัสดีครับผมชื่อเต้ยครับ
อ่าดังๆเลยนะครับพี่เต้ยนะครับผมคันนี้ครับได้แต่งอะไรไปบ้างครับพี่เต้ย
อันนี้ก็มีใส่กันสะบัด
อ่าช้าๆครับทีละอย่างครับ
แต่งอ่า ตัวนี้มีกันสะบัด
ขอราคาของแต่งด้วยได้ไหมครับ ได้ไหมเอาคร่าวๆก็ได้ครับ
อ่าได้อยู่ คร่าวๆตัวนี้กันสะบัดอยู่ที่ประมาณ
กันสะบัดดังๆเลยครับเดี๋ยวเสียงไม่เข้าครับ
สอง สองพันห้าครับ
กันสะบัดสองพันห้าร้อยนะครับผมขาจับเท่าไหร่ครับ
รวมรวมขาจับเลยครับ
ลมขาจับนะครับสองพันห้าร้อยนะครับผมอ่าต่อไปครับ
ตัวนี้ก็มีไล่ไล่น็อตมา
ไล่น็อต
ตัวละ
ทั้งคันประมาณเท่าไหร่ครับพี่
ตัวนี้ยังไม่ทั้งคันอยู่ที่ตัวนี้ตัวละห้าสิบบาท
ตัวละห้าสิบบาทนะครับผมอันนี้ก็สองร้อยนะครับ
ใช่ห้าสิบ ใช่ใส่ไปหกตัวคอข้างล่าง
แล้วก็ข้างล่างก็จะมี กันล้มนะครับผม อ่านะครับ แล้วก็ชุดสายใช่ไหมครับ
ใส่
สายแต่งนะครับผม นี่นะครับ แล้วก็อะไรครับ มือเบรกมือคลัตช์ครับผม
มือเบรกหมด
เบรกข้างบนนี่เป็นของอะไรครับ
เอ ซี อี Moto ครับ
เอ ซีอี
ปรับระดับได้
มอโต้ปรับระดับได้อ่ะปรับโชว์หน่อยครับผม
ปรับวาง
นะครับก็ปรับเข้าปรับออกได้นะครับ โอเคครับผม ฝั่งนี้ก็ ปรับได้เหมือนกัน
ปรับ อันนี้เป็นเป็นตัวหลอกเฉยๆครับ
ออกปรับไม่ได้ใช่ไหมครับผม
ใช่ครับคาร์ดหลอกคาร์ดหลอก
โอเคครับ กันสะบัดอันนี้ใช้งานได้จริงไหมครับ
เอาใช้ได้จริงครับ
ใช้ได้จริงนะครับผม กระจกครับผม กระจกแต่งครับ
กระจกอยู่ที่ประมาณ
ระวังเหยียบข้างหลัง
สี่ห้าครับสี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผม มองเห็นชัดไหมครับเวลาขับรถ
ข้าง เอาหลอกหลอกตำรวจ
หลอกตำรวจนะครับผม
ใช่ครับ
นี่ถ้าตำรวจดูคลิปนี้ก็เขารู้เลยครับเนี่ย หลอกตำรวจ
หลอกตำรวจ
อ่าครับ ตรงนี้อะไรครับเนี่ย
นี่เป็นครอบเครื่อง
ครอบเครื่องนะครับ
ตอนนี้ประมาณ หกหกห้า
หกร้อยห้าสิบบาท
ใช่ครับ
นะครับผม แล้วก็ตรงนี้อะไรครับเนี่ย ไทเท
เป็นที่ระบายน้ำมันเครื่องไอน้ำน้ำมันเครื่องครับ
ไอ นะครับผม ตรงนี้นะครับ อ่า นี่นะครับ จากนี้ขึ้นมานี่นะครับ แล้วก็ไปโผล่ตรง
โอ้โหนี้
นี่นะครับผม ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะครับ แล้วก็เกียร์โยงครับผม
เกียร์โยงตัวนี้อยู่ที่สองพันสองครับ
สองพันสองนะครับผม เกียร์โยงสองพันสองแล้วก็ โปรอาร์มครับ เท่าไหร่ครับโปรอาร์ม
อาร์มก็สองพันสองเหมือนกัน
โปรอาร์มก็สองพันสองนะครับ อันนี้โปรอาร์มนะครับ แล้วก็มีกันล้มหลังนะครับผม แล้วก็สายแต่งนะครับผม
ขายตัวนี้หกร้อยห้าสิบ
สายหกร้อยห้าสิบนะครับโช้คหลังนี่ของอะไรครับ
รวม ไว้ครับ
วาย เอส
ตัวนี้ติดมากับรถเลย
ติดมากับรถนะครับผม
ใช่
ท้ายสั้นนะครับผม เท่าไหร่ครับท้ายสั้น
สายสั้น เจ็ดร้อยห้าสิบบาทครับ
ท้ายสั้นเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับ ข้างล่างมีอะไรไหมข้อบอกมากับรถไหมครับ
ตอนนี้มากับรถเลยครับ
มากับรถนะครับผม ไฟเลี้ยว
ไปเลี้ยว สี่ร้อยห้าสิบ
ไฟเลี้ยวสี่ร้อยห้าสิบนะครับผม แล้วก็แม็กไหมครับแม็กแต่งไหม
อะไรนะครับ
แม็กอันนี้แต่งไหมครับ
อ๋อ อันนี้เป็นแม็กแต่งครับ
แม็กแต่งนี่เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้สองพันเก้าครับ
เท่าไหร่นะครับ
สองพันเก้าครับ
แม็กแต่งอันนี้อยู่ที่สองพันเก้าร้อยบาทนะครับผม ฝั่งนู้นซัดกันมันเลยครับผมนะ ฝั่งนี้มีอะไรไหมครับหรือว่าเหมือนกัน
ฝั่งนี้ก็มี มีขาตั้ง
ขาตั้งครับผม
สองร้อยห้าสิบบาท
ขาตั้งสองร้อยห้าสิบนะครับ
แล้วก็กันสเตอร์
กันสเตอร์เท่าไหร่ครับผม
ประมาณสี่ร้อยห้าสิบครับ
กันสเตอร์สี่ร้อยห้าสิบนะครับอกไก่แต่งไหม
โอไก่แต่งครับ
อกไก่แต่งนี่เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้อยู่ที่เก้าร้อยห้าสิบบาท
อกไก่แต่งเก้าร้อยห้าสิบครับแล้วก็โช้คหน้าไทเทเนียมอันนี้
ตัวนี้เป็นสติกเกอร์
สติกเกอร์ครับเผื่อใครอยากทำนะครับสามารถทำได้นะครับแบบนี้
ร้อยหกสิบบาทครับ
ร้อยหกสิบบาทร้อยหกสิบบาทก็หล่อได้ครับเป็นสติกเกอร์ติดเองด้วยนะครับ
ติดเอง
บางคนเดิมใช่ไหมครับ
บางคนเดิมครับ
ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวให้ดูมุมคนขับนะครับ ถ้าสมมติคนขับอยู่ก็จะเห็นประมาณนี้นะครับ ถ้าหมอบขับก็จะประมาณนี้นะครับผม ในขอขอดูขอดูหน้าปัดหน่อยครับเป็นยังไง อ๋อสวยครับผม มันคล้ายๆ เอ็ม เอส เอ็กซ์ ป่ะหรือเปล่า
คล้ายๆเองครับ เปลี่ยนสี เปลี่ยนโหมดได้เหมือนกัน
เป็นสีได้ด้วย โอเค มีทิปมีอะไร
มีกิโล
มีบอกน้ำมันด้วยครับ
อะไรบอกน้ำมัน
ดีกว่า แซด เอ็กซ์ อีกนะครับผม มี off run ด้วยใช่ไหมตรงนี้
off run ครับ
off run นะครับแล้วก็อันนี้อะไรครับ
ตัวนี้เป็น ปิดไฟ
ปิดเปิดไฟ
ไฟหน้าใช่
นะครับผมตรงนี้ปิดเปิดไฟตรงนี้นะครับ ถังน้ำมัน มีอะไรไหมเอ่ย
มีมีโซ่โซ่แต่งกับ
โซ่แต่งครับ
สเตอร์แต่ง
อันนี้โซ่อะไรครับโซ่ทอง
โซ่ทองครับ
โซ่ทองนะครับผมมีโซ่
แต่ใส่นานแล้วมันจางหมดแล้ว
แต่นั้นเริ่มเป็นโซ่สีอะไรแล้วตอนนี้
ใช่ เริ่มเป็นสีเงินแล้วครับ
สีเงินแล้วนะครับผมอ่า
มีสเตอร์หลังสามสี่ครับ หน้าสิบสี่
สเตอร์หลังสามสี่หน้า
หน้าสิบสี่ครับ
สิบสี่นะครับผม
ใส่แคมตัวหนึ่ง
แคมตัวหนึ่งนะครับไฟท้ายแต่งไหมครับหรือว่า
ไฟท้ายไฟท้ายเดิมครับ
ไฟท้ายเดิม
แปลงเอาใส่เอง
แปลงเอานะครับผมอ่าประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูรอบๆคันนะครับผม อ่าท่อครับท่อท่อท่อ ท่อนี่เท่าไหร่ครับเนี่ยสวยมากเลย
ท่อนี่สองพันสองพันสองพันสามครับสองพันสามเจ็ดสิบบาท
สองพันสามนะครับสองพันสามเท่าไหร่นะ
สองพันสามเจ็ดสิบบาท
สองพันสามเจ็ดสิบบาทนะครับท่อ
คอสองนิ้วครับ
คอสองนิ้วนะครับ โอ้มาครับลองสตาร์ทให้ฟังหน่อยครับผม เอาเลยครับ อ่าประมาณนี้นะครับ ไหนลองเบิ้ลนิดนึงครับ ค่อยๆกอขึ้นครับ
รอบสองได้ปะรอบสองไม่ได้เจ๊ขับดู
ลองเอาให้เต็มที่นะครับ แม่ตกกระจายหมดเลยนะครับ โอเคบอกเต็มที่ก็เต็มที่จริงๆนะครับผมเจ้าของนะครับ โอเคครับผมก็ประมาณทั้งคันนี้รวมๆประมาณเท่าไหร่ครับของแต่ง
รวมๆก็ สามสี่หมื่นได้ครับประมาณ
สามถึงสี่หมื่นนะครับผมอ่าสวยนะครับ
ประมาณนี้
demon นะครับผม นี่ครับสวยงามครับผม อันนี้พอดีเจ้าของครับเขา มาเมื่อกี้เราเจอกันได้ไงครับ
เจอกันในงานเดินเล่นใช่
เดินเล่น งานรถยามาฮ่านะครับที่เซฟวันนะครับ
จำอยู่ใน YouTube ได้
จำได้ใน YouTube ก็เลยขอถ่ายเลยนะครับผมเรียบร้อยเลยครับผม โอเคนะครับประมาณนี้นะครับเจอที่ไหนก็ทักทายได้นะครับผม อ่าขอบคุณด้วยนะครับร้าน ออสโคราชอะไหล่นะครับผมนะฮะเอื้อเฟื้อสถานที่ถ่ายทำตรงนี้นะครับตรงนี้ก็ มีของแต่งนะครับรถเล็กนะครับมากมายมีน็อตมีหมวกกันน็อกนะครับผมมี โช้คมี โลอะไรเยอะแยะเลยนะครับเนี่ย นะครับ งานคาร์บอนก็มีนะครับเนี่ย ของแต่งเยอะนะครับ เดี๋ยวขอให้ดูของร้านออสอะไหล่แต่งนะครับ นี่ครับ นี่นะของนะครับของเต็มครับ อ่านะครับ นี่ครับ ใครสนใจก็เซฟวันนะครับผมโซนอะไรเนี่ยตรงเนี้ย โซนอะไรนะโซนแถวโซนสัตว์เลี้ยงนะครับผมอ่ะ
โซนสัตว์เลี้ยงครับ
โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวยสวย เฮ้ยลืมลืมรีวิวกลุ่ม กลุ่มอะไรครับอยู่กลุ่มอะไรมามาเอออีกนิดนึง กลุ่มอะไรครับ
อยู่สายบรรลัยโคราชครับ
สายอะไรนะสายบรรลัย
สายบัสายบรรลัย
สายบรรลัยนะครับผม
มีเสื้อข้างหลังอยู่
อ่านี่ครับเสื้อกลุ่มครับ โอ้ number ศูนย์หนึ่งเลยเหรอ
ได้เป็นแอดเป็นแอดมิน
อันนี้กลุ่ม อ๋อแอดมินโอเคครับขอบคุณนะครับ
ครับผม
สวัสดีครับ